อามาซอน นี่คืออามาซอนทั้งหมด สี่พัน ตัวที่หลุดออกไปในเมือง รอคำสั่งเตรียมใจกำจัด ทีมไล่ล่า ที่นี่เหมือนตู้ปลาของฉันเลยนะ
หรือว่าฮิรุกะอยากจะออกไปจากที่นี่
ผมไม่รู้ว่าคุณพูดเรื่องอะไร อามาซอนคืออะไรฉันน่ะกินสิ่งที่ตัวเองล่อไปก็จะมาเป็นอามาซอนสิ อามาซอน อะไรวะนั่นสิ่งสำคัญในการมีชีวิตคือการกินสิ่งมีชีวิตอื่นเพื่อตัวนั้นอยู่รอด ผมเป็นตัวอะไรกันแน่เป็นมนุษย์หรือสัตว์ประหลาดตอบมาสิคุณแม่
อมาซอนเป็นมนุษย์หรือเปล่า ลูกต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง
สิ่งนี้จะทำให้นายได้แข็งแกร่งขึ้น
อามาซอน เอ๊
อมาซอนตัวใหม่งั้นเหรอ
เอ๊ เอ๊ ผมน่ะเป็นมนุษย์ วิศวะคุงต่อจากนี้ไปเราก็เป็นทีมเดียวกันแล้วนะ จะล่า หรือถูกล่า การต่อสู้ของไรเดอร์ที่คุณไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นใคร จะกินให้หมด KAMEN RIDER AMAZON ใช้ได้แล้วเว้ยที่อามาซอนพราม
ขอบคุณการตัดต่อดีๆจากโลแฟมิลี่ด้วยนะครับ